ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญในพิธีทอดกฐินหลวงปู่เพื่อสร้างวิหารพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรออนไลน์ผ่านระบบซูม เมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยริ้วขบวนอัญเชิญพระไตรกฐินของคณะศรัทธาสาธุชน คณะเจ้าภาพประธานกอง ประธานรองก็ได้เปี่ยมล้นไปด้วยชาวพุทธนะคะที่ได้มาร่วมกันสร้างบุญสร้างบารมีในครั้งนี้ โดยสีหน้าที่มีความอเลิศเบิกบานในบุญค่ะ ซึ่งงานบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2564 นี้นะคะ แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าจะสถานการณ์จะเป็นอย่างไร แต่ทุกท่านก็ไม่หวั่นไหวค่ะ ยึดเอาบุญเป็นที่ตั้งทุ่มเทสร้างบุญใหญ่ด้วยใจที่ปิติในบุญ โดยมีพระอาจารย์พรหมสรรอภิวัฒโน ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดสงขลาเป็นประธานสงฆ์นะคะสำหรับท่านประธานกฐินในปีนี้ของศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้คือกัลยาณมิตรภัทรพรโลสงฆ์ได้อัญเชิญพระไตรกฐินอย่างสง่างามเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีค่ะท่ามกลางเสียงอนุโมทนาบุญของคณะกัลยาณมิตรทั้งในศูนย์กลางพิธีและร่วมอนุโมทนาบุญกันทางแอปพลิเคชัน Zoom นะคะ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นกายใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่งณศูนย์กลางกายเพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญนึกถึงหลวงปู่ในการเชื่อมสายบุญกับท่าน จากนั้นกัลยาณมิตรภัทรพรโลสงฆ์ประธานกฐินได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินและน้อมนำผ้าไตรกฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ยังความปลาบปลื้มปิติในบุญให้แก่คณะผู้มีบุญทุกท่านค่ะที่ได้มาร่วมกันสร้างมหาทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่นี้ในพิธีทอดกฐินหลวงปู่เพื่อสร้างวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรนะซึ่งเป็นที่ประดิษฐานขององค์หลวงปู่และดวงแก้วที่ได้รับจากใครคนหนึ่งมีมงคลนามว่าดวงแก้วจักรพรรดิใต้ร่มเย็นใต้ร่ำรวยและภายหลังจากประกอบพิธีทอดกฐินเสร็จแล้วนะคะคณะเจ้าภาพได้ติดแผ่นทองดวงแก้วจักรพรรดิใต้ร่มเย็นใต้ร่ำรวยยังความปลาบปลื้มปิติในบุญให้แก่คณะเจ้าภาพทุกท่านเลยค่ะ